เดี๋ยวเปลี่ยนเพลงก่อน Roll ใน Roll20 นะครับ จะมีเต๋าเกือบครบทุกเต๋าเลย แล้วก็มีเต๋าตรงนี้พิเศษให้ด้วย แต่ Roll20 สามารถทำอะไรเพิ่มได้นอกจากนั้นอีกครับ ขอเป็นเพลงน่ารักน่ารักก่อนละกัน โอเค พี่ entertain ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ Roll เราสามารถพิมพ์โค้ดได้ครับ 1 d 3ปึ๊บ เต๋าที่แบบปกติแล้วหน้าเต๋ามันไม่ควรมีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า Roll20 เราสามารถพิมพ์โค้ดไปเพื่อให้มันทอยออกมาเป็นหน้าเต๋าพิเศษ เอา error อีกเน็ตไม่ดีนะครับ Roll 1 d 3 d 3อยากได้ d 3อะครับ ทอยสิครับ d 3ได้1เห็นไหม แล้วก็เราสามารถพิมพ์ได้ทุกเต๋าเลยอะ roll 1 d 1คือข้างหน้าคือจำนวนเต๋าเท่าไหร่1 d 1,000 170อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็การกระซิบใน Roll20 นะครับW แล้วก็ตามด้วยชื่อ เนี่ย แค่เราใส่ตัวย่อด้านหน้ามันก็ขึ้นละว่าเราจะกระซิบหาใครกระซิบหา คุโรซากิคุโรซากิว่า คุโรซากิอันนี้เป็นชื่อของ NPC ตัวหนึ่งคุโรซากิจูนิจิก็เมียมึงมีชู้นะ มึงรู้ไหมเอาไม่ใช่มาเป็นเพลงเลย เอ้ยภาษาอะไรวะใจเย็นนะ เมียนายมีชู้นายรู้ไหม นะครับ พิมพ์ไปบอกอ๋อกลายเป็นคุโรซากิยูกิ <laughs> ชิบหายละ แล้วก็พิมพ์ไปบอกเขานะครับ โทษโทษ ผิดคน เราหมายถึงจุน นะครับ ทีนี้ กระซิบหา player ได้ทุกคนครับ มีวิธีกระซิบหา GM ด้วยนะครับ W to GM อย่าสมมุติเราจะกระซิบหา GM ว่า แอบไป อะไรดี แอบไป จากสถานการณ์นี้ อย่างเงียบๆ อย่าง เงียบๆอย่างเงี้ยครับ to GM GM ก็จะรู้นะครับ ก็เป็นวิธีการกระซิบนะครับ /w นะครับ แล้วก็ เรื่องโทเค็น เวลาพี่ลากจากตัว character sheet มา อันนี้เอา ไลท์มาเป็นตัวอย่างแล้วกัน สมมุติว่าอันนี้เป็น map แนะนำเฉยๆ หน้าจอจริงๆ ปกติจะมี map ให้ เราสามารถคำนวณเลือดคำนวณอะไรใน Roll20 ได้นะครับ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวกด show name โชว์แม่งให้หมดอะปึ๊บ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  ใส่เลือดไป50 สมมติเฉยๆนะครับ อย่างเงี้ยปึ๊บ เขาก็จะมีบาร์เลือดขึ้นแล้วเห็นปะแล้วสมมติว่าทอย D10 ตอนนี้สมมติอยู่ในสถานการณ์ต่อสู้โดน5 damage วิธีลบเลือดเราสามารถใส่อย่างนี้ได้ครับลบ5ปุ๊บมันจะลบให้เอง mana จริงๆเกมนี้ไม่ต้องใช้ mana ขอโทษทีครับ ไม่ต้องใช้แต่ว่าสมมติว่าเราเล่นเกมอื่นมีระบบ mana ก็ทำแบบเดียวกันได้ครับ แล้วก็โทเค็นของ player เราจะสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาในจอได้ครับ เลื่อนไปปุ๊บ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 อะไรก็ว่าไปอะครับ เลื่อนด้วยเมาส์ก็ได้เนาะลบออกก่อน ทั่วๆไปใน Roll20 ก็น่าจะครบหมดแล้วนะครับ วิธีใช้วิธีอะไร ใช่มีพวก tool สำหรับการวาดรูปด้วยนะครับ ตรงนี้อาจจะมีไม่เท่าของ GM GM จะมีเยอะกว่านะครับ เพราะว่าคนที่เป็น host ห้องจะมี ability ในการทำนู่นนี่เยอะกว่า เราสามารถวาดรูปได้ GM ครับ ผมวาดรูปให้เขาดูครับว่าของที่ผมเจอมาหน้าตาประมาณนี้ แล้วมีฝาเปิดอะไรก็ว่าไปนะครับ ให้ GM ดูแบบให้เพื่อนในห้องดูว่าเอ้ยของที่เราเจอมามันหน้าตาอย่างนี้นะ อะไรเทือกๆนี้นะครับ ออก แล้วก็ทีนี้มันจะมีการทอยโทเค็นนะครับ ทุกครั้งที่เรา GM แบบบอกว่าคุณเจอกล่องสมบัติหรืออะไรก็ตาม GM เขาจะสร้างโทเค็นขึ้นมาครับ การทอยโทเค็นในห้อง โอ้ item อ่ะหนึ่งอันนี้อะไรดี ยา นม แล้วก็ว่าไปเอาโง่ๆไปก่อนตอนนี้ แล้วก็คือพี่จะเปิดไว้ให้น้องๆเห็น เวลาน้องๆมาน้องๆจะเปิดเข้าไปดูไม่ได้ว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับ แต่วิธีเราก็คือน้องกด roll กด roll ก็จะรู้ว่าตัวเองได้อะไรมานะครับ ตรงนี้ เนาะ ทีนี้เราก็น่าจะเป็นทั้ง Roll20 ทั้งการทำ character sheet ทั้งอะไรแล้วครับ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถเอาไปถามในกลุ่มพี่แจ็ครันเกมได้นะครับ ยังไงก็ ขอบคุณที่ ฟังมาถึงตรงนี้อาจจะอธิบายงงๆบ้างพูดเร็วไปบ้างนะครับ พี่ไม่ค่อยเก่ง สอนคนสักเท่าไหร่ นะครับ ยังไงก็ ถือว่าอธิบายครบแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆที่ฟังนะครับ ยังไงก็ ยังไงดี ใช่อีกเรื่องหนึ่งเพิ่งนึกขึ้นได้ ว่าทำไมปิดกิฟไม่ได้นะครับ ก็คือ เวลาที่เราเพิ่งสร้าง character ใหม่เราจะมีสิทธิ์ได้เลือกโรงเรียนใช่ไหมครับ เมื่อก่อนพี่จะให้เลือกได้ทุกโรงเรียนเลย แต่ตอนนี้พี่ หาให้เลือกอยู่ ประมาณ มีบางโรงเรียนที่พี่ปิดไว้นะครับ เพราะว่า ยังไม่พร้อม run ให้อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าที่จะไม่ให้เป็นก็คือเด็กเอสการ์ดนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็จะมีลิมเบอร์ตันที่เป็นโรงเรียนผู้ส่งวิญญาณก็คือไอตัวเนี้ยครับตาสัญลักษณ์นี้ แล้วก็นี่คือเด็กเอสการ์ดตาสัญลักษณ์เอสการ์ดฟีไลน์มาเจสติก นิฟไฮม์แอคติกนะครับ ตอนนี้พี่ ไม่ได้เปิด เอสการ์ดเหมือนเดิมเพราะงั้นถ้าเขียนตัวละครมาใหม่นะครับยังไม่ให้เล่นโรงเรียนเอสการ์ดนะครับ มัน พูดตรงๆเลยก็คือ ยังไม่เสร็จเรื่อง skill ability ที่อะไรพวกนี้นะครับ ใช้เวลาเขียนนานมาก เริ่มต้นเกมน้องๆมี2 skill กันก็จริงแต่ โหมัน ใช้เวลาคิดนานครับ เพราะว่าแค่นิพายพูดแต่ละตัวก็ความสามารถไม่เหมือนกันแล้วก็ เหนื่อยครับ <laughs> เนาะเพราะงั้นถ้าสร้างตัวละครใหม่กันมา ไม่เอาเอสการ์ดคนตัวหนึ่งเนาะไม่เอาโรงเรียนเอสการ์ดก่อนนะครับ เพราะว่าโรงเรียนนี้มัน ยังไม่ได้เขียนอะไรเพิ่มมากมายก็ ประมาณนั้นนะครับ โอเคทีนี้ก็ ไม่มีอะไรพิเศษแล้วครับ มีอะไรก็เข้าไปคุยกันในกลุ่มพี่แจ็ครันเกมนะครับ อ่าฮะ มีอะไรจะอัปเดตคำถามหรืออะไรถามไว้ในนี้นะครับ แอดมินจะแบบ ก็มีแอดมินอยู่ในนั้น ถ้าเขาตอบได้เขาก็จะตอบแทนพี่ด้วยนะครับ ยังไงก็ สำหรับ player ใหม่ขอบเขตการสร้างตัวละครนะครับ พี่เอาคนธรรมดานะครับ อะไรที่มีพลังเหนือธรรมชาติหรืออะไรอย่างนี้ จะเป็นสำหรับ player ที่เล่นเกมนี้มันนาน พอที่จะรู้ขอบเขตว่าพิเศษได้แค่ไหน เช่น เห็นวิญญาณบ้างเป็นบางครั้งอะไรเงี้ยพอดีไม่ให้เขียนอะไรอิมบ้าหรือว่าเวอร์มามากนะครับ player ใหม่ ก็ช่วยเขียนเป็นเด็กธรรมดา แล้วก็พี่เน้นที่การ roleplay เพราะงั้นประวัติยิ่งละเอียดยิ่งดีนะครับ ยิ่งละเอียดยิ่งดี เขียนถ้าพูดถึงพ่อแม่ก็เอาชื่อพ่อแม่ไปด้วยชื่อนามสกุลอายุส่วนสูงงานอดิเรกปกติชอบทำอะไร ยิ่งโดยเฉพาะถ้าน้องเลือกที่จะอยู่โรงเรียนนิพพานนั้นเนี่ย น้องต้องเลือกมาด้วยว่า เรามีความสามารถด้านไหนเป็นพิเศษเพราะพูดแต่ละตัวไม่เหมือนกันบางตัวเป็นด้านกีฬาบางตัวเป็นด้านการรักษาเคยเป็นหมอบางตัวก็อาจจะเป็นพวกแบบเก่งคอมพิวเตอร์นะเลยจะได้เป็นพูด alchemist อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็เพื่อไม่ให้คลิปนี้นานไปพี่ก็ขออนุญาตตัดจบเลยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในคลิปอื่นๆที่พี่จะแนะนำด้านการสร้างตัวละครอย่างละเอียดยิบนะครับ ไงก็ขอบคุณมากครับ
Now.